นี่นะฮะก็4ข้อเมื่อวานนี้นะครับที่ท่านพลเอกประยุทธ์ได้นำเสนอนะครับ พูดคุยนะครับหลังจากที่ขอบคุณประเทศสมาชิกอาเซียนที่เข้าใจสถานการณ์การเมืองในประเทศไทยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับและขอยืนยันว่าไทยยังคงให้ความสำคัญต่ออาเซียนและก็ยึดมั่นต่อพันธกรณีต่างๆในการสร้างประชาคมอาเซียนในภูมิภาคเพื่อสร้างผลประโยชน์ร่วมกันนะครับในการสร้างประชาคมอาเซียนนายกก็เสนอว่าปี 58 เนี่ยควรจะให้ความสำคัญเร่งด่วน 4 ข้อก็คือส่งเสริมความเชื่อมโยงระหว่างประเทศสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนการเป็นประชาคมอาเซียนเพื่อความเชื่อมโยงจะนำไปสู่ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ 2. อาเซียนต้องมีความพร้อมในการรับมือกับปัญหาข้ามชาติมากขึ้นโดยเฉพาะปัญหาการค้ามนุษย์และอาชญากรรมข้ามชาตินะฮะ 3. เนื่องจากเพิ่งกลับจากประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกซึ่งมีหัวข้อสำคัญคือการรวมกลุ่มเศรษฐกิจและเปิดเสรีทางการค้านายกก็เห็นว่าอาเซียนควรเร่งการเจรจาความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจระดับภูมิภาคให้แล้วเสร็จในปีหน้าตามที่เราได้ประกาศไว้และ 4 นะฮะสุดท้ายก็ปีนี้ครบรอบ40 ปีสึนามินะฮะตั้งแต่ปี 47 ใช่ไหมฮะ ที่ผ่านมาก็เห็นว่าภูมิภาคอาเซียนมีความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติมากไทยจึงเห็นว่าอาเซียนต้องร่วมกันรับมือกับภัยพิบัติเพื่อมิให้กระทบต่อเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนในภูมิภาคนะครับ นี่ฮะ 4 ข้อนะฮะจากเนปิดอร์นะครับ
ครับ นะฮะ
ประเทศพม่า
แล้วนายกของไทยก็ได้มีโอกาสพบกับผู้นำชาติอื่นๆอย่าง
ใช่ฮะ
เมื่อวานนี้พบกับนายกรัฐมนตรีของอินเดีย
ใช่
นะฮะก็ชื่นชมนโยบายของนายกรัฐมนตรีอินเดียที่เน้นการพัฒนาเศรษฐกิจการกินดีอยู่ดีของประชาชนนะฮะก็ตรงกับแนวนโยบายในการพัฒนาประเทศของรัฐบาลไทยนะฮะพลเอกประยุทธ์ยังเชิญนายกของอินเดียนะฮะเข้าร่วมการประชุมสุดยอด ACD ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในไตรมาสที่ 4 ของปีหน้านะฮะปี 2558 นะครับแล้วก็ไทยจะ มีงานนิทรรศการเกี่ยวกับหลักปรัชญาด้านการพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและมหาตมะคานธีนะฮะ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาและเป็นสัญลักษณ์แห่งความสัมพันธ์ ระหว่างกันด้วยนะครับอินเดียเขาก็ชื่นชมนะชื่นชมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอินเดียแล้วก็มีการถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคมนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อินเดียเขาก็ขอบคุณไทยนะฮะเกี่ยวกับที่รัฐบาลไทยให้ความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารร่วมกันในการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ